กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ นี่ครับถึงเมืองงอยเรียบร้อยแล้วนี่ครับวิว ลำน้ำอูนะครับ แล้วก็เรือ โอ้ปีนี้น้ำน้อยนะครับน้ำน้อย ข้างบนก็เป็นที่พักร้านอาหาร นี่ครับถ่ายวิวตอนเที่ยงๆไว้ก่อนครับเรือเพิ่งมาถึงเราไม่เที่ยงแล้วครับบ่ายสองครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆผมจะมาถ่ายอีกทีฮะ มีป้ายเพชรตะวันบังกะโล เขียนอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจ อ่านไม่แน่ใจ
เข้าไปไปท่องเที่ยว
เดี๋ยวจะพยายามพอที่พักที่มี Wi-Fi ครับวิวเมืองงอย สวยมากครับ ขึ้นมาก็จะเป็นถนนเส้นหลักครับ มีบ้านเรือนผู้คนนะฮะ แล้วก็ที่พักบังกะโล ผมจะไปหาที่พักที่มี Wi-Fi ให้ได้ครับ สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตรงนี้อยู่ที่ร้านรัตนวงศานะครับเป็นร้านอาหาร น่าจะเป็นเกสต์เฮาส์ด้วยนะครับเพราะว่า ปกติที่นี่จะเป็นทั้งร้านอาหารและก็เกสต์เฮาส์ นี่วิวภูเขาครับยามเย็น เมืองงอยอยู่ใน อ้อมกอดแห่งขุนเขานะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศริมน้ำยามเย็นนะครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยนะครับ ก็เงียบสงบดีฮะ นี่คือแม่น้ำอูนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้นะฮะ ซื้อเม็ด ทานตะวันมาแล้วนั่งแทะ นั่นครับ วิวภูเขา สะท้อนไล่เหลื่อมเป็นเงานะครับ บรรยากาศสุขสงบนะครับเมื่อก่อนที่นี่ไม่มีไฟฟ้าด้วยซ้ำไป แต่เดี๋ยวนี้มีอินเทอร์เน็ตแล้วครับ ไฟฟ้าก็มี เขามีฝรั่งไปเดินเล่นริมน้ำปีนี้น้ำแห้งมากนะครับ น้ำแห้งมาก ผมไปทางเวียดนามเหนือน้ำก็แห้งเหมือนกัน ทางนู้นก็เป็นแนวภูเขาล้อมรอบนะครับ วิวสุดยอดมากครับ เมืองงอยนะครับ อยู่แขวงหลวงพระบางนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเย็นๆนะครับ แต่ว่าพนักงานร้านหายไปไหนไม่รู้นะครับ ผมก็รอเดี๋ยว รอเขามาอาจจะต้องรอก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ